วันนี้จะแกงจืดมะระ หมูสับ มะระหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็เวลาเราต้มเราจะต้มพร้อมน้ำเย็นเราจะไม่ตั้งน้ำ ให้เดือดนะจะต้มเอาหมูสามชั้นแล้วก็มะระรากผักชีใส่ลงไปในหม้อน้ำนี่เลย พอเรา หั่นหมูแล้วก็ เอามะระใส่ในหม้อที่เราเตรียมไว้จะทำน้ำซุปใช่ไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าต้มพร้อมน้ำเย็นมันจะช่วยลดขมได้นะ แล้วเราก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปเลย แล้วก็เติมเอลซ่านิดหน่อย แล้วก็ พริกไทย ปล่อยให้เขาเดือดให้เขาเดือดไปเองพอเริ่มเดือดแล้วมันมีฟองใช่ไหมเราก็ค่อยช้อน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 ฟองขึ้นมาเรื่อยๆจนแบบน้ำซุปสะอาดเนาะแล้วก็อย่าลืมใส่รากผักชีด้วยนะมันจะได้หอมๆแกงใสน่ากินมากๆแล้วก็หอมพริกไทยด้วย วันนี้มีแกงมะระหนึ่งเมนูแล้วนะแล้วก็อีกเมนูหนึ่ง น้ำพริกกะปิ วันนี้อยากกินน้ำพริกกะปิด้วย ต้มจืดมะระหมูสามชั้นแล้วก็น้ำพริกกะปิ เข้ากันมาก แล้วก็มีนี่ด้วยชะอมชะอมไม่แพงแล้ว ชะอมกำละ25 บาทเมื่อก่อนนี้40 45อันนี้25 บาทชะอมไข่ทอด วันนี้สองเมนูฝนตก ไม่รู้จะทำอะไรทำกับข้าวดีกว่าเดี๋ยวมาดูนะคะว่าหน้าตาน้ำพริกกะปิจะน่ากินไหม วันนี้จะแกงจืดมะระ หมูสามชั้นนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วมีฟองแบบนี้ขึ้นมานะแล้วก็ค่อยๆนี่ ช้อนฟองอันนี้ออกเลย ช้อนฟองออกไป น้ำซุปจะได้ใสๆน้ำซุปจะได้ไม่ขุ่น มีฟองขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ ค่อยๆช้อนค่อยๆปาดนี้ หอมมากเลย มีฟองขึ้นอีกแล้วก็ค่อยๆปาดปาดปาดแบบนี้ <coughs> ค่อยๆปาดน้ำซุปไอฟองที่บนหน้าน้ำซุปออกไปนะ น้ำซุปก็จะเริ่มใสเนาะใส่พริกไทยเยอะๆนะ แล้วก็ซดน้ำซุปนะโอ้โหแบบ สดชื่นโล่งจมูกมากเลย พอเขามีฟองขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆช้อนช้อนช้อน ไล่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 ช้อนฟองออกไป โอเคพอเขาเดือดเดือดจัดๆอย่างนี้นะเราก็หรี่ไฟลงมานิดนึงก็ได้ หรี่ไฟลงมานิดเหมือนกับค่อยๆตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆเนาะ ให้ทั้งมะระแล้วก็หมูสามชั้นอะ ค่อยๆสุกแล้วก็เปื่อยนุ่มๆนะมะระนิ่มๆนะแล้วก็หมูสามชั้นเปื่อยๆแบบไม่ต้องเคี้ยวเยอะเนาะพอแบบตักเข้าปากปุ๊บโอ้โห ละลายเลยแบบเนี้ยอร่อยมากโอเค เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง น้ำพริกกะปิ วันนี้อยากกินน้ำพริกกะปิด้วย ต้มจืดมะระหมูสามชั้นแล้วก็น้ำพริกกะปิ เข้ากันมาก แล้วก็มีนี่ด้วยชะอมชะอมไม่แพงแล้ว ชะอมกำละ25 บาทเมื่อก่อนนี้40 45อันนี้25 บาทชะอมไข่ทอด วันนี้สองเมนูฝนตก ไม่รู้จะทำอะไรทำกับข้าวดีกว่าอร่อยมากๆทำกินเองหรือถ้าใครแบบอยากออกไป รับบรรยากาศสายฝนนะก็ออกไปกินเที่ยวกันโอเคเดี๋ยวมาดูนะคะว่าหน้าตาน้ำพริกกะปิจะน่ากินไหม